สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กันในแบบ แบบรถไฟแล้วแต่ว่า ผมเดดเลียวนั่นแหละ นะครับ อืมไม่ได้เล่นเซียนขนาดนั้นหรอกนะ แล้วเออแล้วก็ แล้วผมก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาทองไปขาย เฮ้ย โอ้อย่างเยอะเลย โอเคนะครับ วิธีเราเล่นงานของนะครับ เราซื้อคนก่อนเลยเอาเดี๋ยวนี้ ต่อไป ก็ทาน ขึ้นขึ้น เรามาเก็บกัน สารอะไรไม่จำเป็น ผมจะเอาทั้งหมดนี่ไป สำคัญที่สุด ก็คือ น้ำมันหรือว่าเชื้อเพลิงนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ก่อนจะไปหาตอนที่มีบ้านเลย โอเคเจอบ้านแล้ว เนาะ เราจะเดินไปหาก่อน มีหรือเปล่า มี เก็บไปก่อน เชื้อเพลิงตรงนี้ดี <laughs> หาง่าย เชื้อเพลิง ทำไมมันไม่ได้ อะไรเยอะจังวะอุ้ย ทานทานนี่ของดี โอเค ไป ก็ โอเค แค่นี้แหละ ไปกันต่อครับ ตอนนี้เหมือนเราจะเจอบ้านแล้วนะ มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ข้างในนี้อ่ะอุ้ยมีมีมี รอให้มันอยู่ในจุดเดียวกันก่อน โอ้ตายแล้ว เมื่อจะหมดแล้วใช่ไหม โอเคหมดแล้ว อุ้ยตัง เก็บเลยเก็บเลย ของก็เก็บ อืม รับมา รับมา ใจกันเป็นขยะ รับมา รับมา ต่อจากนี้ผมจะไม่พูดแล้วนะเพราะว่าอยากให้โฟกัสกับเกมมากที่สุดนะ ก็เริ่มกันเลย อืม ทำงานลำบากมาก รอเช้า เช้าแล้วเช้าแล้ว เวลา ลา ก็คือ เชื้อเพลิง เชื้อเพลิงชั้นดี ชั้นดีแต่ว่ามันหาง่ายง่าย โอ้ แค่นี้ก็ได้เนาะ อี พี เนาะ